เพราะแฟนเก่าเปลี่ยนแปลงบ่อย
ในฐานะที่เราไม่ได้ไปกันหลายงาน
อ่า
เต็มที่เลยวันนี้
พี่ถามจริงๆว่ากลับมาคราวนี้มันโพไหน มันคิดสิ่งหรือสิ่งคิด
เอาต้องไปดูในซีรีส์สิครับผม
เออ
เอางี้เอางี้พี่พี่ได้ดูยัง
พี่อะพี่ดูแค่ teaser ไปพี่เลยถามว่ามันเพราะแต่ว่ามันเป็นคริสสิง
เออ ดู อี พี หนึ่งยัง
ยัง
คือต้องลองดูก่อนต้องลองดูก่อนถึงจะกำหนดได้คือผม
ต้องดูดูก่อน
อ่ะ
ว่ามันแล้วแต่แล้วแต่ผู้บริโภคเลยฮะสามารถช้อปปิ้งโพลได้ตามสบายเลย
แต่ก่อนหน้านี้มันเป็นสิงโตคิดมาก่อนใช่ไหม
มันเป็นคริสสิงที่เท่ากับสิงโตคิดมาก่อน
อู้เราแหกกฎทุกกฎเลยเนอะ
ครับ
<laughs> ไม่ได้แหกกฎทุกกฎก็เป็น <laughs> ตอนนั้นมันยังไม่มีกฎไงตอนนั้นตอนนั้นยังไม่มีแบบว่าใครกำหนดไว้ว่าแบบมันจะต้องเป็นยังไง
ใช่ มันมันอาจมันอาจจะถูกโยงมาจากคำว่าพีพีรยาแหละ
อ่า
ที่พีรยามันเป็นพีรวัตรกับปราชญาเขาก็เลยเอาชื่อเล่นให้ตามกันมาเฉย
แต่ณวันนี้ก็คือ
พิริยาหรือยาละพี
ยัง
คริสสิงหรือสิงคริส
สิงคริส
เออ
อ่ะสรุปมาสรุปมา
ให้ไปดูกันเอาในซีรีส์เอง
ช่วยตอบให้เข้าใจหน่อย
ประมาณนี้ใจหน่อย
มันมีเป็นเป็นคำถามที่มันตอนนี้มัน
ถ้า
ได้ได้ดูอีพีหนึ่งกันยังครับ
อยู่ในโซเชียล
อะไรนะ
ได้ดู
<laughs>
คะ
อี พี หนึ่งกันยัง
ดูแล้ว
ก็ไปซ่อมคอมอยู่อ่ะ
อ่า
อ่ะ แล้วแล้วตอนดูรู้สึกว่ามันเป็นโพลไหน
ก็น่าจะตามเนี้ย
เออ
ในข่าวมันเขียนในข่าวมัน
ตอนเนี้ย
ตอนเนี้ยคือความรู้สึกเป็นคริสสิง
เขียนว่าคิดสิง
เออ
เออแต่แต่
เออ
เออ
ก่อนมันสิงคิดไง
เออ
อ่าใช่
แต่ตอนนี้อะ
แต่เอาจริงๆแล้วมันคิดสิ่งมาตั้งนานแล้วนะ
เ
อ่า
ไม่หมายถึงว่าหมายถึงว่า
ออ เวลาคนเรียกใช่ไหม
ชื่อเวลาคนเรียกเอาเป็น
ใช่ไงแต่
เออ
คริสสิงมาตั้ง
ว่าแต่ว่า
แต่ตอนในซีรีส์เมื่อก่อนมันเป็นสิงค
นานแล้ว
เออแต่แต่สิงโตเป็นพระเอกไง
ริสไง
เออ
เขาเป็นนายเอก
เออ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะตอนนี้พี่ๆกันมาตีกันเรื่องโพลแทนแฟนคลับ
อ่ะ
นี่ไงคนเลยสับสนไงว่าสรุปว่าเรา
เป็นตัวแทน
ตอนนี้
จะเปลี่ยนโพ
เป็น
ตอนนี้เรา
หรือว่าไง
ตัวแทน
เป็นตัวแทน
ก็จะชาวบ้าน
เออ
เป็น
เออ
เออตัวแทนตัวแทน
ตัวแทน
เออ
ก็ให้ไปดูกันก่อนอยากให้ดูกันไปก่อนตั้งแต่ อี พี สองเป็นต้นไปอะไรอย่างเงี้ยมันจะ อี พี หนึ่งทุกคนยังไม่ได้ดูกันเลยดูยังครับ
ดูแล
ทำไมมัน้
ว
ทำไมมันจะมีพลิกโพ
คือคือ
แหม
เหรอ
ไม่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 คือถ้าถามพวกเราสองคนพวกเราขออนุญาตตอบแค่ว่าพวกเราเป็นผู้ชายสองคนที่รักกันฮะ
อะไรนะ
อ่
อ่าจริ
อ๋อ
า
งๆ
เพราะฉะนั้นคุณคุณจะเลือกอะไรใครมาก่อนแล้วแต่คุณนะฮะ
อันเนี้ย
เออ ให้ให้ให้รู้เลือกได้
จริงๆจริงๆนิยามเนี้ยจริงๆนิยามเนี้ยนิยามที่นิยามที่ว่าผู้ชายสองคนรักกันอ่ะมาตั้งแต่โซตัสแล้วนะ
ให้คนดูเลือกได้ ถูกต้องถูกต้อง
เห็นป่ะ ใช่ป่ะเราคีปอันนี้มาตลอด
อืม
เป็นแค่ผู้ชายสองคนที่รักกันเพราะงั้นใครจะยึดโพไหนก็แล้วแต่ที่ชอบเลยครับ
อ่า
แล้วแล้วแล้วแต่ช้อปปิ้งเลย
อากาศเป็นอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยความรักเปลี่ยนแปลงไหม
ความรัก
อันนี้อันนี้ตอบในแง่ของตัวละครหรือว่า
<laughs>
แล้วแต่คุณเลยค่ะ
ลอง ลองตอบเป็นคิดเป็นสิ่งดูสิ
แล้วแต่คุณเลยค่ะ
มันมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้ครับเพราะมันเหมือนเดิมมันโดยตลอดฮะ
เออ
ใช่เพราะมันไม่มีเปลี่ยนอะไรหรอกฮะ
พี่สิงห์ล่ะคะ
ถ้าถ้า ไม่ถ้าเกิดว่าเอาตามหลักความจริงแล้วเนี่ย ความรักไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้บ่อยได้เท่าอากาศ
อ่าใช่
เออ
ค่ะ
แต่ว่าเราอะไร
อ่าก็ถูก
กดอะไรน้อง
เออไม่ใช่แบบ feedback เป็นยังไงบ้าง เข้าไปอ่านบ้างไหมคะ หรือเข้าไปดูแต่รูปที่แฟนคลับ
เข้าไป
ว้า
แคปมา
แล้วบางทีแฟนคลับแคปเป็นมีมด้วยนะ
เออ
ใช่ สลับกับตอนสมัยโซตัสซึ่งแบบวาให้ตายแล้วเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันเนาะ
เออ เกิดไหมเกิดไหม
มันเหมือนเดิมไหม
ก็
มันก็ไม่ค่อยเหมือนหรอก
พี่ว่ามันเหมือนเดิมนะ
inner อะไรบางอย่างมันมันอาจจะเหมือนเดิม
ขอบคุณนะครับ
แต่เคมีมันฉ่ำมากเลยนะ
อุ้ย
ในในแง่เคมีผมการันตีว่ายังเหมือนเดิม
เออ
โอ้ยิ่งกว่าเดิมอีก
ใช่
อ่าแล้วในแง่ของ
ด้วย
เอ็น ซี เรามันแบบ
เอ อพี่ตี
ไอ้
มันวัยทำงานมันโต
พี่ตี
พอพวกเรา
ขึ้นมันจะต้อง
พอพวกเราโตขึ้นแล้วนะ
มันไม่เหมือนเดิมอยู่แล้วในในแง่มุมตามอายุอะไรอย่างเงี้ยมันมากขึ้นโซ
เออ
เอา
ตัสมัน
อืม
เรียนอยู่ไงครับ
แล้วแล้วความรักมันค่อยๆก่อตัวนะแต่ว่าแต่แต่ว่าเรื่องนี้คือเราเคยรักกันมากๆมาแล้วเพราะฉะนั้นเรา
อ่าใช่ แล้วก็เลิกกันไป
แล้วเราก็เคยเป็นแฟนกันมาแล้วเพราะฉะนั้นมันต้องมีเรื่องแบบนั้นอยู่แล้วนะฮะถ้าเคยเป็นแฟนกันมาแล้วนะฮะ
เออ
อ่าแล้วมันจะเป็นดีไซน์แบบไหน
เออ
เอ็น ซี
เอ็น ซี ดีไซน์แบบไหน
เออพี่อยากพี่พี่อยาก
เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้คำถามน่ากลัวมากเกิดอะไรขึ้น
พี่อยากรู้ไงเพราะเราโตแล้ว
วันนี้คำถามน่ากลัวมาก
เอางี้ เอางี้ เอาเป็นว่า love scene ต่างๆอ่ะคริสกับสิงโตมีการดีไซน์กันมาก
เออ
อ๋อ
ขึ้น มากกว่าตอนโซตัส
ครับ
เออ
อ่าเอาเป็นว่ารับรู้ไว้แค่นี้ก่อนถ้าอยากรู้
แล้วแซ่บไหม
ถ้าอยากรู้ว่าแซบไม่แซบ อี พี สอง อี พี สาม อี พี สี่ อี พี ห้า อี พีหก
โห
อี พี
มีทุก อี พี เลยเหรอ
ไปดูเอง
เราตื่นเราตื่นเต้นมั้ยที่จะต้องกลับมา เอ็น ซี ด้วยกันน่ะ
ไม่ไม่ตื่นเต้นนะครับ
มันสนุกมากขึ้นเยอะเลยครับถ้าถ้าพูดจริงๆเพราะว่า
โอ้มันมีสนุกด้วย
พี่ ผมอยากผมอยากให้พี่ไปยืนตรงนี้แล้วเอาหน้าเมื่อกี้มันสนุกมากเลย
มันสนุกตรงที่ว่าเรากล้าที่จะเริ่มดัดแปลงบางอย่างนัดแนะพูดคุยกันว่าเอ้ยผมอยากให้เพิ่ม ให้มันให้มันสนุกขึ้นนะฮะ
ดับอะไร
ครับ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
เอ๊ะเราพูดอะไรผิดไปปะวะ
ดัดแปลงอะไรอ่ะ
ฉ่ำ ฉ่ำมะมีอ๋อแสดงว่ามีการ improvise ด้วย
ฉ่ำไม่ฉ่ำผมบอกได้แค่ว่ามันจะมีวันที่ถ่ายติดติดกัน สามสี่ วันเราก็คุยกันว่า
อืม
love scene ทุกวันเลยเนาะ
อืม ปากเปื่อย
เอาแค่นี้ก่อน
ไม่ไม่
อุ้ยปากเปิดด้วยเหรอ
ปากเปิดด้วย
ไปด้วย
ไม่คิดเขามีนิยามบอกพี่ตีไปว่านิยามว่าอะไร
นี่ยว่าอะไรอ่ะ
คิดสิ่งผู้อยู่หก
วันนั้นวันนั้นที่เราสัมภาษณ์
อ่าคิดคิดสิ่งผู้หิวโหยฮะมันห่างมานาน
อ๋อแสดงว่าพอมันถึงปุ๊บมันก็จะแบบว่า
ใช่ มันแบบอืมอ้าว
อ้าว
อ้าวอ้าว
มันจะมุมมันจะมุมมามเลยเหรอ
เอา
ประมาณนั้นเลยฮะ
พี่โหยขนาดนั้นเลยเหรอ
เอาง่ายๆแค่ อี พี หนึ่งก็มี love scene แล้ว
อ่า
ใช่
เออ เอายังไม่ได้ดูยังไม่รู้
ไม่งั้นก็คือแจ้งไว้แจ้งไว้ตรงนี้คือทำให้เด็กมันดูใช่ไหม
ไปซ่อมคอม
อา
ทำให้เด็ก่ในค่ายมันดู
คือกลับกลับมาเพื่อจะ
ผมรู้สึกว่าทำให้ดูกันเองครับว่าแบบเออเฮ้ยเราดีไซน์อุ้ยเอออันนี้มันได้เว้ยอะไรเงี้ย
แต่มันหนักเลยใช่ไหมครับสำหรับ love scene หรือบทอะไรที่มันดูแบบ
อุ้ยมันไม่หนักมันไม่หนักขนาดนั้น
อ่ะหนักครับ
แป๊บนึงเล่นกับใครอ่ะ
นี่เดี๋ยวนะแกเล่นด้วยกันปะ
เล่นเรื่องกันเล่นเรื่องเดียวกันปะเนี่ย
เอาเอาจริงๆก็ถือว่าหนักที่สุดเท่าที่เราเคยทำงานด้วยกันมาแล้วใช่ใช่
ในมุมผมมันยังไม่ได้โหดขนาดนั้น
อืม
มันแค่ค่อนข้างหลากหลายและก็เยอะ
แต่ อี พี แรกคุณก็จุกกันเลยนะ
ใช่
คือเริ่มต้นมาก็คือเออ
ตัวเปิด
เริ่มต้นยังจูบเลยต่อไปจะขนาดไหนดีนะ
มันเป็นแฟนกัน
จริงเหรอ
มันเริ่มจากการเป็นแฟนกันเนี่ยครับอืมมันไม่เหมือนเรื่องอื่นที่แบบว่ายังไม่ได้คบ่กัน
ใช
อันนี้คือคบกันมาตั้งแต่ อี พี แรกแล้ว
คนเคยเป็นแฟนกันมาตั้งเป็นปีๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะต้องมีอะไรบ้างถูกไหมฮะถูกไหมฮะ
ถ้าประสบการณ์พี่พี่ก็เป็นเหมือนนั้นนั่นแหละ
อินเสิร์ตจ้ะ
จบเลยเหรอจบเลยเหรอ
ถ้าประสบการณ์พี่ก็ถามพี่พี่ก็ประสบการณ์
ไม่
ตัดเลย
เหมือนกัน
ไม่ไม่สิต้องสิกับพี่ต้องถามพี่ตีว่าแฟนเก่าพี่ตีเป็นยังไง
เออใช่ใช่ที่พี่ตีมาถามก่อนที่ตี
เออ
พี่ติครับพี่
มาถามก่อน
ถามพี่ตี
ติ
ที่ตีก่อน
พี่ถามกลับนะ
ถ้าเจอ
ฮะ
เอาไหม
ผมอยากรู้อ่ะ
เฮ้ยสู้ดิวะ
พี่ถามกลับนะ
บอกหน่อยไม่ได้
เอา
สู้ดิ
หรอ
ไหมพี่ถามกลับนะ
คิดอยากรู้อ่ะ
สู้ดิสู้ดิ
เมื่อกี้ฟิล์มยังไปแล้ว พี่เขาจะไปเอา
เออ
โอเค
ไหม
สู้ดิ
โอเคครับผมฝากซีรีส์ด้วยแล้วกันนะครับ
เอาวันไหนยังไง
ออนเมื่อไหร่ลูก
ออนวันไหนยังไง
อ่าโอเค
ออนออนออน
ฝากซีรีส์ด้วยนะครับ เพราะแฟนเก่าเปลี่ยนแปลงบ่อย TheExMorning ครับผมก็
ครับ
on air ทุกวันพฤหัสนะครับ ทาง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า นะครับผมเวลาสองทุ่มครึ่งครับ
ครับ ฝากเพลงประกอบซีรีส์ด้วยครับตอนนี้มีปล่อยออกมาแล้วก็คือเพลงที่เราร้องด้วยกันนะครับเพลงรักก็ได้ครับแล้วก็อีกเพลงหนึ่งเพลงแก้ข่าวตอนนี้เป็นคริสร้องซึ่งในในเรื่องเนี่ยติดตามกันไปอาจจะมีเพลงอื่นๆออกมาอีกครับฝากด้วยครับ
น่ารักมาก
วันนี้เป็นวันที่สัมภาษณ์น่ากลัวมากวันนี้คำถามน่ากลัวมาก
โอ้ยเหนื่อยเลย เหนื่อยเลย
โอ้ยอยู่ๆก็กลัวงง
เฮ้ยแรงวันนี้คำถามแรง
โอเคเปิดจ้า
เอามามา พี่สีท้องพี่อยู่ไหมพี่หน่อยแป๊บนึงแป๊บนึง เอาพี่น้ำมีความสุข อ่าทำเหมือนไอซีพี่ดูหน่อย
อะไรนะอะไรนะ
โอเคกล้องกลางค่ะ
อ่ะขอฝั่งนี้ด้วยสองคนหนึ่งสองขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับพี่ๆครับ
ถ่ายถ่ายถ่ายอ่า ถ่ายนี่มันอยู่ครับ
ขอบคุณครับ
ไม่หมดยิ้มอะไร
เขาก็จะพูดเรื่องแฟนเก่าก็เพิ่งมาดูด้วยกัน
ตกลงมันเป็นอะไรกันแน่มันเป็นสิ่ง